ฝั่งนั้นก็จะเป็นนั่น รถไฟเนาะค่ะเนาะ เป็นสถานีรถไฟ พี่การมาเฮ็ดงานค่ะมื้อนี้ วันอาทิตย์ยามมื้อเช้าเนาะ มันก็เลยสิเป็นแบบเงียบๆแบบนี้แหละ ประมาณ8 โมงเช้า เฮาสิไปนี่ค่ะสคันดี สคันดีโฮเทลลี ไปล้างจานพี่น้อง นี่ค่ะบรรยากาศ ก็สิมีคนผู้คนแหน่นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะบ่หลาย บรรยากาศรอบๆเมืองเนาะทุกคน มาค่ะทุกคน สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน มาชมบรรยากาศ เช้าๆเนาะค่ะเนาะ ยามเช้าๆในเมืองตัมเปเร่เป็นเมืองที่พี่การอยู่เนาะ พูนรถตำรวจเลาะหาจับคน <laughs> คนพวกหนึ่งก็มาดื่มค่ำมืด ตั้งแต่ค่ำจนฮอดแจ้งก็บ่พากันไปนอนเนาะพี่น้องเนาะบ่เบิ่งดอกไม้งามๆพี่น้อง ดอกไม้สวยๆเบิ่ง มีผึ้งน้อยด้วย พี่การน่ะมักต้นอันนี้นี่ แต่นี่มันเหมือนว่ามันเฒ่าแฮงแล้วมันก็เลยบ่ค่อยมีดอกหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นแบบว่าสวนหย่อมให้นั่งหม้องนี่พี่น้อง สวนหย่อมให้นั่งนะ มีดอกไม้สวยมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ ยาวไปถึงโน่นเลยนะทุกคนนู่นน่ะ ยาวไปถึงโน่นเลย สวยงามมากเลย ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะทุกคนแต่รู้แต่ว่ามันสวยมากเลยค่ะ สวยมากๆเลย บรรยากาศ หน้าร้อนของ ฟินแลนด์เขาก็จะมีดอกไม้แบบนี้แหละทุกคน ประดับประดาไปให้คนแบบชื่นบานหัวใจ อีกบ่นานเดือนหน้าทุกอย่างก็สิเข้าสภาวะเดิมคือหนาวแล้วก็ หิมะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปสั้นๆของพี่การพี่การก็บ่มีหยังหลายมีแค่ เรื่องราว เรื่องสั้นๆแค่นี้ เดี๋ยวสิมีเซอร์ไพรส์ให้ฟังอยู่ดอกพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
It's so hurt. It's so hurt.